ข้อยได้ข่าวว่าทอดปีกไก่จานละ 2,000 มันมีอีหลีซั่นบ่ หรือว่ามันเป็นแค่ข่าวลือ ท่านเปาครับ มันมีอีหลีครับท่านเปา ทอดไก่จานละ 2,000 มันมีอีหลีครับ แม้แต่ถังน้ำแข็งเนี่ย ถังหนึ่งถังละ 1,000 พุ้นน่ะ มันขายไปสร้างตึกตั้งแต่ แค่ทอดปีกไก่มันกินจานละ 2,000 พุ้นติ กูละนึกว่ามันข่าวลือแท้ๆ มีอีหลีตัวนี้ มีอีหลีครับ ปาดโธ่ กินแล้วมันสิอายุยืนฮอด 200 ปีติ มันคือขายแพงคักแพงแน่แท้ แถมเจ้าของร้านว่าแซ่บอีกต่างหาก น่าสิขายซื้อแลมโบกินีครับท่านเปา คันซั่นเพิ่นบ่ขายแพงปานนั้นนะครับท่านเปา บางเมนูก็ 3,000 พุ้นน่ะ พวกเฮ็ดงานมื้อละ 350 บาท หมดสิทธิ์เลยครับท่านเปา บ่แม่นมันขายให้พวกรายได้มื้อละ 30,000 ติเดี๋ยวนี้ ปาดโธ่ จานละ 2,000 บ่นี่แหม ตั้งแต่ลาบงัวของแซ่บก็ชามละ 50 บาทนี่หรอกเว้ย ก๋วยเตี๋ยวละชามละ 40 ก็พอกินอยู่เด้ล่ะ ฮู้ว่ามันแพงก็บ่ต้องไปเข้าร้านเขา ผมบ่ฮู้ครับ ผู้สาวคาราโอเกะชวนเข้าไปครับท่านเปา พอกินอิ่มแล้ว เกือบออกมาบ่ได้แหมท่านเปา ได้เอาสร้อยทองไปจำให้เขาแหม ผู้สาวก็สั่งตั้งเต็มโต๊ะเลยท่านเปา แล้วมึงบ่เบิ่งซั่นบ่ ป้ายเขาติดไว้ ราคาเท่าใดอะ จานหนึ่งจานหนึ่งอะ ก่อนสิสั่งอาหารนั่นน่ะ ได้อ่านเบิ่งบ่ บักตาเซ่อเอ้ย นี่แหละเขาว่าคนปึกอะ บ่ได้เบิ่งเนาะครับท่านเปา ตอนนั้นใส่แว่นตาดำอยู่ครับท่านเปา ย้านบ่โก้ มันก็สมควรละตาเซ่อหลายอะ กินข้าวคาบเดียวเกือบ 20,000 น่ะ